มิตรภาพไทยกัมพูชาเริ่มสั่นคลอน ตั้งแต่เมื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธไปเยือนกัมพูชาพบสมเด็จฮุนเซนแล้วกลับมาเปิดเผยว่า ฮุนเซนและภรรยาเห็นใจทักษิณชินวัตรพร้อมทั้งกล่าวหาระบบศาลยุติธรรมไทยไม่ให้ความเป็นธรรม ต่อมาเมื่อฮุนเซนมาประชุมอาเซียนที่ไทยก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันเปรียบเทียบทักษิณเสมือนองซานซูจี
មនុស្សជាច្រើន និយាយ ពីអាង សុនស៊ូ ជីនៅភូមា
ปฏิเสธ
នៅម៉ាយ៉ាម៉ា
ที่จะส่งตัวผู้ร้ายทักษิณข้ามแดน
តែ មិនមិន និយាយពី ជនរងគ្រោះ ថាក់ស៊ីន
แล้วก็ตามมาด้วยการแต่งตั้งนักโทษหนีคดีของไทยให้เป็นที่ปรึกษารัฐบาลกัมพูชา
នៅ ថៃផង។
ขณะที่รัฐบาลไทยตอบโต้โดยลดความสัมพันธ์ไทยเขมร โดยเรียกเอกอัครราชทูตไทยกลับ และส่งเอกทูตกัมพูชากลับประเทศ พร้อมทั้งระงับข้อตกลงระหว่างประเทศ เอ็ม โอ ยู ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองวิกฤตเพิ่มขึ้น เมื่อฝ่ายกัมพูชาจับวิศวกรไทยอ้างข้อหาจารกรรมข้อมูลการบินของทักษิณ สุดท้ายความสัมพันธ์มิตรภาพไทยกัมพูชาจะลงเอยอย่างไร